มาจังบ่ได้ขาดตอน
อายุเป้าให้ถามลูกบัดนี้
อ่า
อีหลาปีนี้อีหลาอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดปีค่ะ
ป้า
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีตอนนั้นอีลุยมึงเฮ็ดหยังอยู่
กำลังเรียนใหม่
กระดับแดงไหม แม่กูบอก
มึงเกิดเนี่ย
กูบอกกระดับเล่นเต้นยาง
บ่เชื่อดอก
เป็นหยัง
กูก็ไม่พอกันกับมึงอยู่
ไม่พอคือใส่ลุย เล่นไม่พอกันแต่ว่าถือว่า เป็นดวงของน้องพี่น้องคะเพิ่งเข้ามาในวงเฮาจะรู้สึกว่าดวงของน้องมามากในปีนี้บางคนได้เพลงไปร้องก็ถือปาก ร้องร้องม้วนเพื่อนว่าบ่เป็นดวงของบ่เป็นดวงของคนนั้นเพลงนี้อาจจะไม่ดังก็ได้
เขาเอิ่นว่าเพลงเลือกคน
แมนแล้วก็คนเลือกเพลง คันคันเพลงบ่ถือปากร้องแล้วบ่ถือลักษณะบ่ถือใจบ่ถือผู้ฟังกะบ่ดังก็เหมือนเพลงนี้นะพี่น้องขาห้อยใจบังไฟแสนเข้าปากเข้าตนเข้าโตน้องเหตุจังได้กระดังเหตุจังได้กระแตกคือบังไฟแสนเนี่ยพี่น้องขาตบมือสวดๆให้น้องเพลงอีกหนึ่งรอบจ้า ไม่ไงใครยังเนี่ยเขาไม่ได้เผาอยู่
แม่นี่ หัวสิได้ผัวแล้วไม่แรกแค่นี้ขันมึงนี้พี่น้องไม่หนีพันสีเขียว
แม่งพอ ว่าจังไหน
ไม่ก็อยู่ทำงาน
เออ
อันนี้น้องเมลี่นี่น้องลุย
มุเจ้ามาจังไหนว่าสั่นลุยไปมาจ้างที่หนาเวทีนั่นนี่ลุย
มาจ้างหมอลำบอกค่ะ
สาวน้อยมาแล้วก็จ้างมาแล้วว่าสั่น
ไปเอางานเด้อค่ะ
เออ ปีนี้ที่จ้างแสงทองบ่
เจ้าสิจ้างว่าไปไปปีไหน สิจ้างไปปีไหนค่ะ
นั่นปีหน้าก็เข้ามาแล้ว
ปีหกหยัง สาธุเด้ออีลุยมีเงินให้ได้ไปรับให้เพิ่นเด้อ มาจ้างไปไก่ค่ะไก่แน่แท้
ก็เบาดีแท้อาจเพิ่นอาจสิมักนี่เด้มักของเพลงเด้เพิ่นมายังมาจ้างเด้เว้ย เออนั่น นี่ข่อยมักเจ้าหลายอีบ่ อีนานะไม่ได้พ่อข่อยกับเจ้านั่น บ่แม่นข่อยไปก่อนเจ้าเด้ โอเคกันพอ
ถามผัวดูแม่แล้วเหรอบ่แม่
ว่าไงนะผัวทั้งหลาย เบิดวงนี่ผู้ใดว่าได้ข่อยแสดงว่าเป็น ฮะ
อาจารย์นักดนตรีพร้อมแล้วอาจารย์นักดนตรีพร้อมแล้วค่ะ
ตายแล้ว โอเคค่ะอาจารย์หาพร้อมแล้วเนาะ ไปตั้งไหนต่อลุยลูกละ
ไปแบบมักอ้ายผิดไผบ่ค่ะ
เออไปตัวต่อพี่น้อง
มักอ้ายผิดไผบ่ค่ะของพี่บัสกับธรรมดาค่ะ ลาย ผู้ฟังลำเอ่ย ลาคัน ว่าน้องมักอาย สิผิดพลา ด หรือบ่ พี่ชาย ยังเป็นโสดอยู่ บ่นอ
ดูตั้งหนึ่งคนนะ แฟนดูเนี่ยเนี่ย แฟนดูหรือเปล่าเนี่ยแฟนดูหรือเปล่าเนี่ย
อยู่
คนเดียวอ่ะ แฟนดูนะคนเดียวนะ
แม่ละไม่มา ละบ่ แม่ละไม่มา นานวลนวล โอ้ยน้องโอ้ยนา นานา นานา ลุกขึ้นมาฟังใจกันค่ะพี่น้อง โสดชั่วคราวหรือเป็นเบาอย่าเผลอ มาให้แล้วเด้อและจังเป็นเทศกาล มองสายตาสั่นคอ ใจโสดชั่วคราวหรือเป็นเบาแฟนเพลอ มาแล้วเด้อโอ้ยอายอยากเทอยากได้ เป็นของจับแขนจับไหล่ถามความใจว่าเป็นแฟนไอ บ่อาย ให้ให้บ้านให้น้องคุณพี่ให้ให้บ้านให้น้องคุณพี่น้องเสียวแบบนี้น้องเสียวแบบนี้คือเสียจองก็มองขอให้เป็นสุขก็มองขอให้เป็นสุขสาธุทางแม่จะมาจะมาพักตามแค่จะมาจะมาพักตามแค่ให้เป็นจริงแต่แม่ไอ้เป็นแฟนใจ รู้ไหมบ้างว่ารักเธอ รู้ไหมบ้างว่ารักเธอรักสาว ใจเห็นแต่ยังแสงใสเห็นแต่ยังแสงใสผ่านมาจะไปไอ้นั้นจำตั้งต่อ ไอ้นั้นจำตั้งต่อ เป็น ว่าอยากเห็นไปทางสาวหมอลำก็น้องพี่ก็อยากเห็น เสียใจยังพอกัน เป็นสาวพันหัวสวรรค์หัวใจ เป็นผู้ใดมาให้ไออยู่บ่ เหตุไอ้บ่ละมาที่หัวใจ ถ้ายังโสด เสียใจ หรือแฟนไทย เป็นแฟนไทยต้องขออภัย หลายๆ พอจะละมันเอาใจตึงพอจะละมันเอาใจตึงอยากตึงแค่ไอ้ใส่ไอ้ใส่ มีแฟนมีไผอยู่บ่ มาไอ้มีไผอยู่บ่ น้อไอ้แม่นไม่มานาโนในเป็นกระเทยหรือเปล่านาโนในเป็นกระเทยหรือเปล่า รอคอยอยู่บ้าน รอคำยืนยัน อยู่เด้ ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
สู้เขาเลยสู้เขา
มวนกันต่อค่ะ.